พ่อค้าลอตเตอรี่โอด ขายใบละ เก้าสิบ ยังถูกจับ รับมาก็แพงแล้ว ถามทำไมไม่จับยี่ปั๊ว เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ทำการจับกุมตัวนายสมศักดิ์ อายุ ห้าสิบสอง ปี พ่อค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา ได้ที่หน้าหมู่บ้านบ้านบัวทอง ถนนกาญจนาภิเษก หลังได้รับแจ้งจากประชาชนว่า มีการขายสลากเกินราคาที่กฎหมายกำหนด นายสมศักดิ์ พ่อค้าลอตเตอรี่ กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า ปกติตนรับสลากมาขายต่อ ตนก็นำมาขายต่อใบละ หนึ่งร้อย บาท ได้กำไรใบละ สิบ บาท บางทีเจอสลากเลขไม่สวย ตนก็ต้องเก็บไว้ลุ้นเอง เพราะขายไม่ออก เรื่องนี้จริงๆ ถ้าจะแก้ไขปัญหา ต้องไปแก้ไปจับที่ต้นเหตุ จากยี่ปั๊วคนกลางจะดีกว่า หรือคนที่มีโควต้าได้สลากไป แต่ไม่ได้ขายเอง เอาไปขายเป็นเล่ม ได้กำไรโดยไม่ต้องเหนื่อย จะแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากกว่านี้ ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน หนึ่งพัน บาท แต่นายสมศักดิ์อ้างว่าไม่มีเงิน จึงเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน ห้าร้อย บาท ก่อนปล่อยตัวไป พร้อมกับลอตเตอรี่สองใบที่เป็นของกลาง